สวัสดีครับ ผม Top VONGUZA นะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิป coding นานแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำระบบนะครับ ส่ง Google Form นะครับ ไปยัง ไลน์ นะครับ แต่ว่า Google Form มันจะเป็นข้อๆใช่ไหม เราจะเลือกไปแสดงแจ้งเตือนใน ไลน์ นะครับ ตามข้อที่เราเลือกไปนะครับ หรือว่าเป็นการ selection มันนะครับ ให้ส่งข้อสมมุติเรามีอยู่ สิบคำถามเงี้ย สิบ ข้อเงี้ย เราอยากส่งไปให้ใน ไลน์ แค่ สองถึงสาม คำถามนะครับ แต่ว่าคำตอบจะยังตอบหมดทุกข้อนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยว่าจะทำยังไงนะครับ ไปดูกันเลย selection notify to line นะครับไป let's go ครับ เรามาดูที่หน้าฟอร์มเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็จะได้ทำการเตรียม Google Form ไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เตรียมนะครับ ก็กลับไปดูได้ว่าการทำ Google Form คืออะไรนะครับทำยังไงนะครับ หรือว่าเข้ามาใน Google แล้วก็ฟอร์มแล้วก็ตรงนี้เลยนะครับ เข้ามานี่แล้วก็ไปที่ฟอร์มเลย มันก็จะเด้งมาหน้าแรกนะครับ จะเด้งไปหน้าแรก เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ ให้ครบสร้างใหม่ไปเลยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวนี้ผมออกไปก่อนนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เมื่อเรามาแล้วนะครับ เราดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำนะครับ Google Form ใช่ไหมมันจะเป็นข้อๆใช่ไหมเราลองดูมันเป็นข้อๆนะ เราอยากส่งไปที่แจ้งเตือนนะครับ แต่เราไม่อยากส่งไปทั้งหมด เราทำยังไงนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ตอนแรกนะครับ ให้เรามาที่นะครับ สร้างชื่อไว้ก่อน เราจะสร้างอะไรแล้วแต่เพื่อนๆจะเอาไปดัดแปลงประยุกต์ใช้ได้นะครับ อ่ามาตรงนี้เลยนะครับสามมุมตรงนี้นะครับ มุม สาม จุดตรงนี้ หรือว่าเพิ่มเติมตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็กดคำว่า script editor นะครับ script editor นะครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่มาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมาอยู่ที่หน้า apps script นะครับ ตรงนี้ให้เราสามารถเปลี่ยนชื่อมันได้ เปลี่ยนชื่อโปรเจกต์เราได้ตลอดนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันตรงนี้นะครับตอนแรกมันจะมา มันจะเป็นหน้าเปล่าๆนะครับ ให้เราไปนะครับ copy code ของผมนะครับ ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ข้างล่างนะครับ กด copy มาเลย แล้วก็ปุ่มวางลงนะครับ อันดับต่อไปเลยนะครับ อันดับแรกเลยมาดูที่บรรทัดแรกนะครับ ตรงฟังก์ชัน genms นะครับ gen message นะครับ ก็คือย่อมาจาก generate นะครับ อันนี้เป็นตัวแปรที่ผมตั้งฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ตัวแปรแรกนะครับ เราจะมาดูกันที่นะครับ form นะครับ เราต้องไปเอา ไอ ดี มาก่อนนะครับ การทำ ไอ ดี ก็ทุกคนอาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะ ก็มาดูตรงนี้นะครับ วิธีการนำ ไอ ดี มาก็คือหลังตัว D ตรงนี้นะ หลัง slash d ตรงนี้หนึ่งเนี่ย ตรงนี้ แล้วก็ถึงแค่ก่อน slash edit นะครับ ก่อนคำว่า edit copy มาเลยนะครับ แล้วก็มาวางลงเลยนะครับโอ้วางแล้วนะครับ โอเค ส่วนต่อมาที่เราจะต้องมาทำกันนะครับ มาดูตามแต่ละบรรทัดเลยนะครับ บรรทัดที่สองนะครับจะเป็น item response นะครับ ก็คือเป็นตัวแปรนะครับที่จะรับ item item ผมให้ item เป็นข้อๆนะครับ อันนี้ก็คือข้อที่ หนึ่ง ข้อที่สองเงี้ย name ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง about อย่างเงี้ย แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อ่า อาจจะเป็น choice อย่างเงี้ย multi choice อะไรต่างๆเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าเป็น item นะ item รู้ยังไงว่าถือว่ามันคือ item นะครับ ดูได้ง่ายก็จากสังเกตจากตรงนี้เลยเห็นไหม ช่องว่าง เว้นช่องหนึ่งปุ๊บ ก็จะกลายเป็นอีก item หนึ่งอีกช่องหนึ่งนะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งไปเลยครับ กลับมาดูที่ Apps Script นะครับ ต่อมานะครับ text นะครับ data ตรงนี้จะเป็นข้อความที่จะไปแสดงนะครับตรงใน ไลน์ Notify ของเรานะครับ ส่วนต่อมานะครับตรงฟังก์ชันตรงนี้ที่ผมทำอย่าเพิ่งไปดูนะครับ ต่อมาเรามาดูตรงนี้กันก่อน tokens นะครับ token ตรงนี้ ตรง token นะครับให้เราไปเอา ไอ ดี มาจาก ไลน์ Notify นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยทำตรงนี้ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับหรือแต่ผมจะแนะนำให้อีกนิดนึงก็ได้นะครับ เข้าไปสู่ที่ ไลน์ นะครับ ไลน์ Notify นะครับ เว็บแรกเลยนะครับ เข้ามานะครับล็อกอินเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาที่หน้าของฉันนะครับเนี่ยอ่าอันนี้ผมตั้งไว้แล้วนะครับ ผมกำหนดแล้วถ้าใครยังไม่มีก็เลื่อนลงมาสุดจะเห็นคำว่าออกโทเค็นนะครับอ่าประมาณนี้ใส่ชื่อตรงนี้เลยว่าเราจะให้เป็นชื่ออะไร ของผมตั้งไว้แล้วว่าเป็นชื่อ select อ่า selection line นะครับ ก็จะไปโชว์ในหน้าของ selection line นะครับ ที่ผมได้ตั้งไว้ตรงนี้นะครับ นี่ผมลอง test ไปเรียบร้อยแล้วล่ะ โอเค ต่อมาเลยนะครับ ส่วนที่สำคัญเลยต่อมานะครับ เมื่อเราทำการนี้แล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็กด save ไปก่อนแล้วก็กด run นะครับทำการยืนยันสิทธิ์อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครยังไม่สงสัยตรงนั้นก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ต่อมาเลยนะครับ ให้เรามาทำการสร้าง trigger trigger มันนะครับทำการสร้าง trigger ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ ให้เราทำการมาตรง event type ตรงนี้ก็คือให้เราทำการเปลี่ยนเป็น on submit หรือว่าเปลี่ยนตอนกดส่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับให้เลือกเป็นกดส่งก็ทันทีเลยนะครับ อันแรกเลยนะครับ กด save นะครับ กด save save เรียบร้อยแล้วเนาะโอเค กลับมาที่ editor นะครับ ผมจะอธิบายต่อไปนี้เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับของการทำ Google Form ในครั้งนี้นะครับ ก็หลักๆแล้วนะครับ ผมจะสร้างตัวแปรนะครับ เห็นไหมครับ item นะครับ item response หนึ่งนะครับ เห็นไหม response หนึ่ง ก็คือตรงนี้นั่นเอง item response หนึ่งเนี่ยก็คือแต่ละช่องแต่ละช่องตรงเนี้ยผมจะตั้งตัวแปรให้มันเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปเรื่อยๆ ถ้าของเพื่อนๆมี ห้า มี ห้า อันหรือว่า สิบ หรือว่า ยี่สิบ หรืออย่างเงี้ย ก็สร้างตามตัวแปรที่เพื่อนๆมีเลยนะครับ อย่างตรงนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับ ให้มันโชว์คำว่า name ไปก่อน name ก็คืออยู่ช่องที่ หนึ่ง การทำ coding หรือว่าการเขียนโปรแกรมนะอ่ามันจะเริ่มตำแหน่งที่ศูนย์ตลอดนะครับจำไว้ด้วยนะครับ เริ่มตำแหน่งที่ศูนย์นะครับ แสดงว่า response หนึ่ง ตรงนี้นะครับคำว่า name เนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งที่ศูนย์นะ มันจะไม่ใช่เริ่มที่หนึ่งนะ ถ้าในภาษาคอมพิวเตอร์จะต้องเริ่มที่ศูนย์นะครับ อ่า จะเริ่มที่ศูนย์ก็นับไปเลยศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แต่ละช่องไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง about มันก็จะไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่สองละมันก็จะเป็นศูนย์ about จะกลายเป็นหนึ่งข้อที่หนึ่งก็จะกลายเป็นสองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนไม่มีใส่ชื่อก็เริ่มให้ตรงนั้นเป็นศูนย์เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ในการหลักการเขียน programming นะครับ เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ให้เริ่มจากศูนย์นี้ก็เขาจะเรียกว่าการจัดเก็บแบบ line array นะครับ อ่า นั่นแหละครับ ตรงนี้นะ เป็น เป็นแบบ เป็นอันนี้เข้าไปเป็น list array list หรือว่าเป็นทำเป็น list ไว้อะ นั่นแหละประมาณนั้นนะครับ ให้เท่ากับ response นะครับ item response ก็คือ item ที่เขาจะต้องโชว์นะครับ อ่า ที่ต้องโชว์ก็คือโชว์ตำแหน่งที่ศูนย์ก็คือให้มันโชว์ name ก็คือตำแหน่ง name อยู่ตำแหน่งที่ศูนย์ about ตำแหน่งที่สอง อ่า ข้อที่หนึ่งอยู่ตำแหน่งที่สามนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสามบรรทัดง่ายๆ ให้ให้ดูก่อนนะครับคร่าวๆนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูตรง preview กันก่อนนะครับ ถ้าเราอยากให้เขาให้มันไปโชว์ในไลน์ชื่อนะครับ อ่าผมใส่ท็อปซ่า about ให้เขาพิมพ์มา แต่ว่าเราไม่อยากเอา about ไปโชว์ เราอยากให้เขาโชว์ข้อที่หนึ่งเลยทำไง อ่านะเราอยากแค่โชว์ name กับข้อที่หนึ่งก่อนนะครับ about เราจะไม่โชว์นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ การทำนะครับง่ายๆนะครับ เพื่อไม่ให้งง เดี๋ยวผมลบตัวแปรออกก่อน อ่า เริ่มต้นด้วยที่ศูนย์ใช่ไหมตำแหน่งที่ศูนย์นะครับ item response หนึ่งนะครับ ก็คือผมให้มันเป็น name นะครับ เริ่มตำแหน่งที่ศูนย์โอเค ตรงนี้นะครับจะต้องเปลี่ยนเป็นหนึ่งด้วยนะครับ ตรงนี้ response ต่อมาผมจะไม่เอา about นะ ผมจะมาเอาข้อที่หนึ่งเลย ข้อที่หนึ่งมันอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ครับ ข้อที่หนึ่งจะอยู่ตำแหน่งที่นับเลยครับศูนย์นะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ข้อที่หนึ่งอยู่ตำแหน่งที่สองดังนั้นเราต้องสร้างตัวแปรตัวที่สองขึ้นมานะครับ สร้างตัวแปรตัวที่สองขึ้นมาเลย response สอง เห็นไหมครับ จะต้องเป็นสีเทาก่อนนะครับ response สอง นะครับ ตำแหน่งที่สองเมื่อกี้เรานับไปแล้วนะครับ มันอยู่ตำแหน่งที่สองโอเค ตอนนี้มันเป็นสีเทาก็คือมันยังไม่โดนเรียกใช้งานนะครับ ยังไม่ได้โดนเรียกใช้งาน แล้วก็เรียกใช้งานให้มันนะครับ เปลี่ยนนะครับ item ที่มันจะต้องโชว์ data ส่ง data ไปก็คือไปเป็น response สอง โอเค แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็กด save ไปเลยนะครับ แล้วก็ดูกันเลยนะครับ กด run ไปเลย โอเค ส่วนตรงนี้ยังไม่สนยังไม่ต้องสนใจนะครับ ขึ้น error ตรงนี้มันจะขึ้นตลอดแหละ เพราะว่ามันยังไม่มีการ response ข้อมูลเข้ามานะครับ ไม่มีการตอบสนองอะไรเข้ามาอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการนะครับ กด submit เลย ลองดูว่ามันจะไปที่ ไลน์ ไหมครับ กดแล้วนะครับ อ่ะเด้งมา ไลน์ แล้วนะครับ เห็นไหม เราก็มาดูเห็นไหม ตอนนี้มันโชว์ name นะครับ อ่า ดูตามนะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็คือ name นะครับ เห็นไหม response ตัวที่สองตำแหน่งที่สองก็คือข้อที่หนึ่งเห็นไหม about มันจะไม่โชว์เลยไหม เมื่อกี้เรากรอก about ไปแล้วนะ เห็นไหมมันข้ามมาข้อที่หนึ่งเลย ก็ประมาณนี้นะครับในการทำนะครับ ต่อมาถ้าเราอยากทำได้หลายข้อ เดี๋ยวมันจะมีข้อแม้อีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับอันนี้ก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมจะนำมาเสนอเพื่อไม่ให้มันโค้ดมัน error บ่อยๆนะครับทำยังไงนะ สมมุติเราจะต้องต้องการโชว์ข้อมูล สมมุติมีสิบ สิบข้อมูล เราอยากโชว์แค่ห้า ห้าข้อมูลนะครับ ที่จะโชว์ไปยังไลน์ทำยังไงอ่าตอนนี้ผมจะให้มันโชว์ name ข้อที่หนึ่ง สอง แล้วก็ลัดมาเลยลัดมาข้อที่แปด เก้า สิบอย่างเงี้ยทำยังไงนะโอเค แล้วก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็มานับมานับตรงนี้แหละอ่าตัวแปรนี่แหละ ผมจะ copy มาเลยนะครับ copy มาเลยอ่า Copy ไปอีกก็ได้ copy ไปเยอะๆ สมมติเราทำเยอะๆนะ โอเค อ่ะสักแค่นี้พอนะครับ พยายามตัวแปรอย่าให้ซ้ำกันนะครับ ต่อไปเราจะเอา item ที่สองเอาข้อต่อไปแล้วก็ไปเรื่อยๆ แล้วแต่เราว่าเราอยากเราอยากให้มันโชว์กี่ข้อนะครับ อยากให้มันโชว์ข้อมูลกี่ข้อนะครับหก เจ็ดแล้วแต่เรานะครับ item ตรงนี้ variable ตรงนี้สามารถเปลี่ยนชื่อได้ตอนได้ได้เรื่อยๆนะครับ ได้ตลอดนะครับ ไม่จำเป็นต้องตามผมก็ได้นะครับ ต่อมาตรงนี้เห็นไหม มันยังไม่โดนเรียกใช้นะครับ เราต้องเรียกใช้มันด้วยนะครับ เพื่อที่จะส่งไปที่ item data นะครับ data text data นะครับ สี่ ตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็น สี่ นะครับ ตรงนี้เป็น สี่ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น ห้า ตาม item เลยนะครับ อย่างงนะครับ พยายามอย่างงนะครับ ดูตามเดี๋ยวก็อาจจะเข้าใจนะครับ ฝึกทำเรื่อยๆนะครับ ฝึก coding เองเราจะได้แก้ไขปัญหาได้นะครับ อ่า ตรงนี้เป็น เจ็ด อ่า ตรงนี้ผิดนะ อันนี้ต้องเป็น หก ดูดีๆนะครับ พยายามอย่าให้โค้ดมันสับสนกัน เห็นไหม ต่อมาผมอยากให้มันโชว์ข้อต่อมาเนี้ยตรงนี้จะเป็นตำแหน่งข้อนะ ตำแหน่งข้อดูดีๆนะครับ สองครับ ผมโชว์ให้มันข้อที่สองปุ๊บ ทีนี้ผมไม่อยากให้โชว์ข้อที่สามละ ผมอยากให้มันมาโชว์ข้อเกือบสุดท้ายเลยอะ อ่ะข้อที่เจ็ดก็ได้ ข้อที่เจ็ดมันอยู่ตำแหน่งไหนเราก็ไล่ไปเลยครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ข้อที่เจ็ดมันอยู่ตำแหน่งที่แปดใช่ไหมตำแหน่งที่แปดตำแหน่งที่แปดแล้วก็เปลี่ยนไปเลย แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แต่เราต้องไปดูข้อมูลนะครับของข้อมูลเราว่าตำแหน่งของเรานะครับต้องพอดีนะครับ อย่าให้ตัวเลขเนี่ยมันเกินกับตำแหน่งที่เรามีอยู่ ตอนนี้เรามีตำแหน่งกี่ตำแหน่งเราก็มานับอีก อ่ะหนึ่ง ศูนย์นะครับ เราจากที่ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอเค เรามี สิบเอ็ด ตำแหน่งพอดี เห็นไหมตอนนี้ผมก็จะให้มันโชว์เลย อ่ะ เดี๋ยวลองมา test กันดูนะครับ กด save ไปทีหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะ error ไหม กด run ไปก่อนนะครับ แก้โค้ดทุกครั้งต้องกด run ทุกครั้งนะครับ ต่อมาผมก็พิมพ์เลยนะครับ t test นะครับ อ่า อะไรก็ได้พิมพ์ไปเลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง เมื่อกี้ข้อที่สามผมไม่อยากให้มันโชว์นะ แต่ผมลองเลือกไปก่อนนะ แล้วก็จะให้มาโชว์ข้อที่เจ็ดเลย มาดูกันว่ามันจะออกผลลัพธ์มาเป็นยังไง กด submit ไปนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเค มาแล้ว เห็นไหม แค่นี้เองนะครับ ข้อมูลก็จะออกมาตามที่เราอยากต้องการให้มันโชว์แล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็อีกอย่างนะครับ ที่บอกไปข้อควรระวังนะครับ ห้ามให้ตำแหน่งตรงนี้นะครับ มันเกินกับตำแหน่งที่เราสร้าง item ก็คือสร้างข้อ choice เนี่ย ห้ามให้มันเกิน สมมติเรามี สิบ ตำแหน่งก็ห้ามเกินเท่าไหร่ เกิน เก้า ประมาณนี้ จะต้องเผื่อไว้นะครับ ประมาณนี้นะ พยายามนะครับ อย่าให้ตำแหน่งมันเกินนะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถแสดงผลได้แล้วนะครับ ข้อแม้นิดนึงก็คือจะต้องมีทุกข้อมูลที่ต้องป้อนเข้ามาครับ มันถึงจะโชว์นะครับ อ่า ต้องมีทุกป้อนข้อมูลดังนั้นในการทำเราก็ต้องไปเลือกตรงนี้นะครับ เรื่องจำเป็นนะครับ request มันนะครับ เลือกจำเป็นนะครับ แค่นั้นเอง เพื่อที่อยากให้มันส่งเข้าไปทุกข้อนะครับ ต้องเลือกนะครับ ถ้าไม่อยากเลือกเราก็แค่ไปติ๊ก เราก็แค่ทำ choice เพิ่มว่าไม่เลือกอะไรประมาณนี้ถือว่า no เอ่อ no อะไรประมาณนี้ ใช่ครับ ประมาณนี้เลยนะกด submit ไปดูนะครับ โอเคมาอันนี้ผมป้อนข้อมูลไปหมดทุกตัวนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับการทำไลน์แจ้งเตือนเฉพาะข้อนะที่ต้องอยากส่งไป ก็สงสัยก็คอมเมนต์มาถามได้หรือว่าเพจทักในเพจ Facebook มาก็ได้นะครับ ช่วงนี้ผมก็จะพยายามจะกลับมาทำคลิปนะ เพราะว่าผมทำติดงานประจำเรื่อยๆนะครับ ก็มีโปรเจกต์มีอะไรเข้ามาอยู่นะครับ ก็ไว้โอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย นานละคลิปนี้ โอเค let's go.
If I be a shooting star, you make a wish. No, I don't fake this kind of feeling, never felt so.